ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้เดี๋ยวพามา ดูข้าวโพดนะครับ ระยะที่พร้อมใส่ปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงฝักนะครับเนาะว่า เราใส่ปุ๋ยช่วงไหนหรือสังเกตต้นข้าวโพดอย่างไรเนาะนะครับเนี่ยก็ข้าวโพดชุดนี้ก็ เป็นข้าวโพดหวานพันธุ์จัมโบ้สวีท เอฟ วัน นะครับระยะผสมเกสรแล้วก็ระยะที่เพิ่งออกดอกแล้วก็เพิ่งใส่ปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงฝักไปนะครับใน พื้นที่ตรงนี้เนาะนะครับก็ปลูกเป็นรุ่นไปหลายรุ่นนะครับรุ่นที่เก็บผลผลิตไปแล้วนะครับเนี่ย ตัดไปแล้วนะครับแล้วก็รุ่นที่กำลังผสมเกสร แล้วรุ่นที่ปลูกก็จะอยู่อีกฝั่งโน้นนะครับเพิ่งปลูกแล้วก็เพิ่งใส่ปุ๋ย เร่งไปเนาะนะครับคราวนี้พามาดูนะครับข้าวโพด รุ่นที่เหมาะสำหรับการใส่ปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงฝักนะครับถ้าเป็นถ้านับอายุข้าวโพดก็อายุประมาณ สี่สิบห้าถึง ห้าสิบ วันนะครับไม่เกิน ห้าสิบห้า วันถ้าเกินนี้ก็คือดอกเขาจะบานแล้ว นะครับหรือเราสังเกตที่ต้นข้าวโพดนะครับเนี่ย เนี่ยครับรุ่นนี้เลยเนาะ นะครับก็คือสังเกตที่ตัวต้นข้าวโพดแล้วก็ฝักแล้วก็ดอกนะครับเนี่ยสังเกตก็คือ หนึ่งก็คือเนี่ยฝักเขาเริ่มโผล่ นะเนี่ยเริ่มโผล่แบบนี้นะครับเนี่ยเป็นติ่งเล็กๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมเริ่มโผล่สองก็คือดูที่ ปลายยอดเขาจะออกแหลมๆนะครับเนี่ยเขาจะแหลมเลย นะครับเนี่ยปลายพวกเขาจะแหลมมันจะมีใบแหลมอยู่ก็คือใบนี้คือเขาจะห่อดอกเขาไว้แต่ดอกดอกดอกยังไม่แตกออกนะครับเนี่ย ก็มีบ้างนะครับเนี่ยที่จริงก็คือเหมาะใส่ตั้งแต่ช่วงที่เหมาะก็คือเนี่ยช่วงนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยแต่ละต้นเขาจะห่อไว้ เนี่ยแหลมๆแบบเนี้ยนะครับใส่ได้เลยเนาะเพราะว่าอะไรเพราะเนี่ย ฝักเขาจะเริ่มโผล่นะครับตัวนี้ผมยังยังไม่ได้ใส่เนาะ นะครับเนี่ยสังเกตตรงที่พื้นนะฮะก็คือยังไม่ได้กลบปุ๋ย บำรุงดอกบำรุงฝักนะครับแต่รุ่นตรงนี้ที่ดอกเขาบานแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือใส่ไปแล้วนะครับ นะฮะเนี่ยอันนี้คือกลบปุ๋ยเรียบร้อยนะครับกลบปุ๋ยใส่ปุ๋ยเรียบร้อย นะครับ รุ่นนี้ นะครับ ปุ๋ยที่ใช้นะครับรอบนี้นะครับรอบบำรุงดอกบำรุงฝักผมจะใช้แค่ปุ๋ยเคมีนะครับแต่ผมใช้สองสูตรมา บวกกันก็คือใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสิบหก สิบหก สิบหก ผสมกับยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับในอัตราสองต่อหนึ่ง นะครับก็คือปุ๋ยสูตรเสมอ สิบหก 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 สองส่วนแล้วก็ ยูเรียหนึ่งส่วนเนาะ นะครับปริมาณที่ใส่ก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ นะครับเนี่ยใส่เลยเนาะ นะครับแต่ช่วงปุ๋ยเร่งผมจะใช้ใส่ปุ๋ยปุ๋ยคอกด้วย นะครับเนาะเนี่ย นี่ไงครับมันจะรุ่นนี้ก็จะมาถึงถึงแค่ตรงนี้ นะครับนี่สังเกตปลายข้าวโพดเขาจะปลายแหลม นี่เห็นไหมปลายแหลมมันดอกเริ่มโผล่แล้ว รุ่นนี้ก็คือยังไม่ออกดอกนะครับอันนี้คือหลังจากเรากินปุ๋ยเร่งมาประมาณสองสัปดาห์ อาทิตย์หน้าก็คงเนี่ยยืดประมาณนี้เพราะว่าปลูกห่างกันอยู่รุ่นละประมาณหนึ่งสัปดาห์เนาะ นะครับในรุ่นนี้จะค่อนข้างเยอะเลย นะครับก็จะไล่ไล่ไล่เลี่ยกันเลยเนาะ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวพาเดินลัดดูสังเกตนะครับต้นข้าวโพดผมจะ ใบล่างเขาจะไม่เหลืองเนาะนี่ฮะเห็นไหม ใบเขาจะเขียวเข้มนะฮะต้น เนี่ยนะฮะหญ้าไม่มีนะครับหญ้าน้อยมาก นะครับเพราะอะไรเพราะว่าใช้วิธีการกบปุ๋ยกบหญ้ากบโคนต้นนะครับเนี่ยแล้วก็ดูแลเรื่องน้ำนะครับไม่ให้น้ำล้นออกมาตรงช่องทางเดิน นะครับตั้งแต่เราปลูกนะครับการลดน้ำอะไรก็คืออย่าให้เขาออกช่องทางเดินส่วนหญ้าก็จะกลบ ดินถม พร้อมกับตอนที่ใส่ปุ๋ยเร่งก็กลับไปดูคลิปได้นะครับ คลิปเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยเร่งนะครับ เนี่ยนี่ก็คือคนละรุ่นเลย เห็นไหมครับความสูงเห็นไหม ใบเขาจะเริ่มห่อดอกแล้วนะครับเริ่มสูงเริ่มแหลมแล้ว เนี่ยอันนี้ก็ก็ห่อดอกเห็นไหมครับ เนี่ยห่อดอกไปแล้วนะครับนี่คือระยะที่เหมาะสำหรับการใส่ปุ๋ยเนี่ยน่าจะมาสุดตรงนี้ เนาะเนี่ยตรงนี้วันนี้น่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งน่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับอาจจะปลูกไม่สุดแถวก็มาปลูกเพิ่ม นะครับ ต้นเขียวนะครับใบเขียวเข้มนะครับแต่ละต้น นะครับเดี๋ยวพาเดิน ดูนะครับก็อย่างที่ผมว่านะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับอาจจะห่างๆอาจจะมีแค่คลิป สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง คลิปยังไงก็ ฝากติดตามด้วยเนาะนะครับแล้วก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับที่ช่องวิศวกรชาวนา นะครับหรือพิมพ์คำว่าพวกข้าวโพดการปลูกข้าวโพดนะครับหรือเราต้องการดูเรื่องไหนเป็นพิเศษนะครับเรื่องการใส่ปุ๋ย นะครับเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับข้าวโพดแตกแขนงก็พิมพ์ไปเลยนะครับข้าวโพดออกฝักเยอะ นะครับเราก็พิมพ์ไปเลยมันก็จะโชว์ขึ้นมาเองก็จะเห็นช่องนะครับวิศวกรชาวนาเนาะ นะครับตรงนี้ต้นไม่ค่อยสูงเพราะว่า มีร่มไม้นะครับ นะครับต้นข่อยใบค่อนข้างหนานะครับข้าวโพดก็คือ เขาจะชอบอยู่ตรงที่โล่งนะครับมีแดดตลอดทั้งวันได้ยิ่งดีเนาะ นะครับต้นเขาจะโตสมบูรณ์นะครับเนี่ยรุ่นนี้ก็ ฝักเขาจะโตมากนะครับเนี่ย เห็นไหม นี่คือระยะผสมเกสรนะครับอันนี้ก็คือเพิ่งกบปุ๋ยเร่งไปเมื่อ สามสี่วันก่อนนะครับแล้วก็ดอกก็เริ่มบานแล้วนะครับรุ่นนี้ก็ น่าจะมาสุดตรง ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงตรงนี้แหละ นะครับนอกนั้นก็ยังไม่ออกดอกนะครับ ก็หนึ่งถึงสองวันนี้ก็คือต้องมาใส่ปุ๋ยรุ่นนี้เพราะว่าถ้าดอกเขาบานแล้วเวลาเราเข้าไปมันก็ละอองเกสรมันก็ มันก็โดนเรามันก็ระคายเคืองเนาะแล้วก็มันอาจจะไม่ไม่ทันนะครับไม่ทัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ช้าไปมันก็ดูดซึมแร่ธาตุอาหารไม่ไม่หมดนะครับมันก็เหลือตกค้าง ถ้าเกิดเราใส่ก่อนมันก็ ก็จะมีปัญหาคือข้าวโพดยังไม่พร้อมที่จะ บำรุงดอกบำรุงฝักแต่เราใส่ก่อนทำให้ข้าวโพดมันแตกแขนงนะครับเนาะแตกตรงฝัก ฝักเขาจะแตกออกมาเป็นกลีบนะครับเนาะฝักหนึ่งมีสามสี่ ฝักออกมาในในตัวฝักเดียวคือเป็นกลีบอันนี้ฝักจะไม่สมบูรณ์นะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่เยอะๆ ปุ๋ยเยอะตอนที่ต้นข้าวโพดยังเล็กมันจะแตกแขนงนะครับแต่ของผมก็คือจะไม่ค่อยมีนะครับเนี่ยแขนงข้าวโพด นะครับด้านล่างนี่เห็นไหม นะครับเขาจะไม่ค่อยมีแขนง นะครับเนี่ยถึงแม้ปลูก นะขนาดไหนก็จะแขนงเขาจะไม่ค่อยมี นะครับเนี่ยร่องค่อนข้าง สมบูรณ์เลยเนาะ นะครับ เดี๋ยวพาลัดเลาะเดินดู ฝั่งนี้ก็คือเพิ่งเริ่มปลูกนะครับเนี่ย เขียวๆมาจนถึงฝั่งเนี้ยเห็นไหม นะครับปลูกเมื่อวานก็รุ่นหนึ่งเนาะ นะครับก็ ต้นก็ให้วัวนะครับเนี่ยต้นให้วัวก็เพราะว่าเวลาเราขายก็ขายทุกวัน นะครับเช้าก็ เก็บนะครับเก็บฝักแล้วก็ ตัดต้นให้วัวนะครับ นะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยเนาะเพราะว่าเราเห็นแปลงข้าวโพดจนแบบทั่วเลยเนาะ นะครับเนี่ยถ้าตรงนั้นไม่ตัดก็จะเห็นเขียวแบบ เขียวชอุ่มเลยเนาะ นะครับพาเดินดู รุ่นนี้รุ่นนี้ก็จะอยู่ติดโคนต้น ต้นกระบกนะครับก็ทำให้ อ่าเนี่ย ตัวนี้จะแห้งเร็วดินแห้งก็จะไม่ค่อยโต ไม่เนี่ยตรงโคนต้นแต่ก็โอเคอยู่เนาะนี่ฮะ อาจจะต้นไม่สูงเท่าเพื่อนแต่ก็ยังยังได้อยู่นะครับขอแค่ฝักเขาสมบูรณ์ฝักเขาเต็ม นะครับเนี่ยรุ่นนี้น่าจะผสมเกสรประมาณ เอ่อหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับรุ่นนี้ แล้วก็มาตรง รุ่นนี้ก็น่าจะผสมเกสรไป เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เพราะว่าสังเกตที่เนี่ยเขาออกสีขาวแล้ว นะครับออกสีน้ำตาลแล้วนะครับเนี่ย ไหมก็เริ่มเริ่มมีเปลี่ยนสีบ้างแล้วนะครับ ออกสีน้ำตาลแล้วก็มีนะครับถ้าไหมเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแสดงว่า เขาผสมเกสร เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยนี่คือไหมออกสีน้ำตาลแล้วดูเกสรเขาจะเยอะมากนะครับตรงใบออกสีน้ำตาลเนี่ย เห็นไหม เนี่ยผสมเรียบร้อยส่วนมากก็คือได้แค่ ฝักแรกนะครับที่สมบูรณ์ฝักสองนี้จะไม่สมบูรณ์ผมก็ ไม่ได้เก็บออกนะครับก็ปล่อยไว้เลยเนาะ อันนี้ไหมน่าจะโยนโดนเจ้าตัวเล็กมากัดเนี่ย ถ้ามันผสมเรียบร้อยแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาเนาะ นะครับฝักน่าจะเต็มนะครับเพราะว่าเนี่ยเจ้าตัวเล็ก เนี่ยนอนอยู่กับแม่แล้วเห็นไหม ตอนเช้าน่าจะมาตรวจสวน นะครับ นี่ครับ ก็ ถือว่าเยอะพอสมควรเพราะนั้นนะครับท่านใดที่ ปลูกข้าวโพดนะครับเวลาเราใส่ปุ๋ยเราก็พยายามดูอายุเป็นหลักหรือสังเกตที่ต้นข้าวโพดเป็นหลักเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะไปข้าวโพดจะแตกแขนงแล้วออกฝักเยอะ นะครับเนี่ยฝักพวกนี้มันจะโตด้วยนะครับเนี่ยอันนี้ก็ถือว่ามันเป็นหัวร่องเห็นไหมครับ หัวร่องก็คือบางทีเราใส่ปุ๋ยอะไรทุกอย่างมันจะมารวมอยู่ตรงนี้ท้ายร่องเนาะ นะครับเนี่ยเห็นไหม ฝักเขาจะเยอะแต่มันไม่โตมันโตโตแค่ฝักแรก นะครับเนาะแต่เนี่ยเวลาเราเข้ามาดูด้านในแล้วนะครับ ต้นที่สองที่สามถัดไปก็มีแค่ฝักเดียวที่สมบูรณ์นะครับเนาะเพราะนั้น นะครับผมใส่ปุ๋ยข้าวโพดนะครับ ก็แค่ ถ้านับตั้งแต่ ปลูกนะครับรองพื้นด้วยนี่ก็ใส่แค่สามครั้งนะครับ ครั้งแรกก็คือใส่ปุ๋ยรองพื้นก่อนปลูก ครั้งที่สองก็คือใส่ปุ๋ยเร่ง นะครับ ช่วงข้าวโพด ครับย้ายลงแปลงปลูกได้ประมาณ สิบห้าถึง ยี่สิบ วันนะครับ เนาะแล้วก็ครั้งที่สามก็คือใส่ระยะออกดอกออกฝักก็คืออายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันเนาะ นะครับหรือระยะที่ฝักโผล่นะครับ ปลายแหลมนะครับ ดอกเริ่มเริ่มออกนะครับ แต่ดอกยังไม่บานเนาะ ครับก็ระยะนี้ก็ใส่เพราะนั้นก็ใส่แค่นี้นะครับเนาะไม่ได้มีฮอร์โมนผมไม่ได้ฉีดฮอร์โมนอะไรเสริมทางใบทั้งสิ้นให้ปุ๋ยทางใบไม่มี นะครับปีนี้ก็ มีให้ปุ๋ยทางน้ำบ้าง เพราะว่าทำน้ำหมักไปเยอะก็เวลา รดน้ำก็จะปล่อยมานะครับในช่วงแรกๆนะครับช่วง ช่วงที่หลังปลูกแล้วก็หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าถ้าให้เยอะไปก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าข้าวโพดมันจะแตกแขนงฝักเยอะอย่างที่ผมว่าเนาะ นะครับ เพราะนั้นก็ พยายาม ทำความเข้าใจเนาะนะครับพฤติกรรมข้าวโพดว่าเป็นพืชอายุค่อนข้างสั้นเนาะครับแค่ สองเดือนเศษๆนะครับก็เจ็ดสิบห้าวันเองเนาะเพราะนั้นนะครับ บางทีเราให้ไปให้เยอะไปมันก็ถ้าเหมือนต้นไม้มันก็จะแตกดอกออกใบแตกกิ่งก้านสาขาแต่เพิ่นว่าข้าวโพดนี้มันเป็นต้นต้นเดียวนะครับใบเลี้ยงเดี่ยวก็ถ้าเราใส่เยอะไปมันจะไปออกออกแขนง นะครับตรงโคนต้นหรือไปแตกออกตรงฝัก เนาะนะครับผมก็วันนี้มีโอกาสมาเดินดูข้าวโพดก็มาพูดคุยในเรื่องของอายุข้าวโพดในระยะ ออกดอกออกฝักนะครับใส่ปุ๋ยเร่งนะครับช่วงไหนพามาสังเกตดูเนาะนะครับท่านใดมีข้อสงสัยข้อแลกเปลี่ยน ข้อสอบถามเกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดก็สามารถเข้ามาพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมเอาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ